ใส่บักพริกแล้วเด้อจ้าพี่น้อง ห้า เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ พริกยี่สิบหน่วย <laughs> พอดีหมู่เพิ่นบ่กินเผ็ดได้เพิ่นได้เพิ่นตำมัน โคกของเพิ่นเอง แต่ว่าแต่โคกนี่มันไม่ได้กินโชว์ ผงชูรสจ้ะผงชูรสขาดไม่ได้เลยใส่น้อยแซ่บน้อยใส่ หลายแซ่บหลายเด้อ ใส่น้ำตาลน้อยหนึ่ง อืม รสแม่นิดเผ็ดเปรี้ยวหวานเด้อจ้ะยั่วไปเลยบัดทีนี้ อ้าว ใส่ มะเขือเทศมะเขือเทศปลูกกันไว้ในสวน บ่ได้เอามีดคมมาเอามีดอันนี้ เขือเทศสามลูกก็พอ บักนาวเด้อบีบบักนาวลงไป มักส้มใส่ส้มมักอันบ่ส้มใส่บ่ส้ม ใส่มะนาว มักส้มใส่สองหน่วยโลดเอ้ยใส่อันสองเปียงโลดเพราะว่ามันบ่ค่อยมีน้ำอ่ะ น้ำปลาร้าหม่ำ น้ำปลาร้าหม่ำจกมกจ้าหม่ำจกมกพี่หม่ำ
โฆษณาให้กู
<laughs> เพื่อพี่หม่ำสิสิให้ค่ารีวิวสินค้า <laughs> หนึ่งช้อน สองช้อนกว่าๆพอใส่เยอะไม่ได้เปลือง <laughs> ซื้อมาแพงใส่เยอะไม่ได้ แล้วก็ยั่วตัวบัดที่นี่ยั่วยั่วยั่ว ซิมโอเครสชาติ ได้ตามต้องการ บัดนี้ก็สิฟักบักแตงเด้อบัดทีนี้พี่น้อง อึ๊บ บักแตงจ้ะบักแตง สานบักแตงใส่เลย ตำเครื่องเหนียวหน่วยพ่อ เอาอันตำพ่อแสบเนาะ ถ้าบ่อิ่มจังตำใหม่มันจังแสบ ถ้าตำหลายๆบ่แสบได้บักฮุงพี่น้อง อ่า ยั่วบัดที่นี่ยั่วบักแตงเด้อบัดที่นี่ กะหรี่พับ ใส่ใส่หนมเส้นน้ำ อืม แซ่บเลี่ยมือพี่น้องจ๋า เสร็จแล้วจ้า เทลงจานจ้า นี่เส้นเส้นขนมจีน กินกับ ลูกชิ้นหมูหนึ่งเด้อจ้ะเอาใส่ โอเค เดี๋ยวตามมากินน้ำแม่นิดเลยเด้อจ้า แซ่บๆยั่วๆ